สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ วันนี้สุมาแต่เช้าเลยนะคะ เช้าเพราะอะไรเหตุผลต้องมีเนาะ ก็ไม่เช้านะ เจ็ดโมงสิบห้านะคะ วันนี้มาไลฟ์เช้าเพราะว่าต้องไปวัดแหละ <laughs> นะคะ ต้องไปวัดแต่เช้าก็ต้องไลฟ์เช้านะคะ เพราะว่าไลฟ์อัดไว้เฉยๆนะคะ โอเค วันนี้จะไปวัดทั้งครอบครัวเลยนะคะ นะ ต้นกฐินก็งามคุณสุก็ เด็ดดอกทองอุไรเสียบเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเนาะ <laughs> พอดีมีอ่า กัลยาณมิตรหรือว่า อ่า วันนี้ แสงธรรมชาติเลยนะคะ <laughs> แสงธรรมชาติเลยนะคะวันนี้เราก็จะเตรียมตัวไปกันนะคะ ไอ การไอ ไม้เสียบเหลือน้อยแล้ว เพราะว่าเพราะว่าคุณสุไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ ปกติก็ซื้อเพิ่ม เที่ยวนี้ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ ก็เลยเหลือประมาณนี้แหละนะคะ อืม ไหนมาโชว์ให้ลูกค้าดูก่อน พี่สาวคุณสุใส่สบายสีครามนะคะ เพราะเขาแต่งชุดสีครามนะคะ สีครามนะคะสวัสดีแม่
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
ใส่ชุดสีเขียว นะคะ เป็นผ้าแกมฝ้ายนะคะ ตัดตัดแกมฝ้าย ตัดแล้วก็สบายแล้วก็ เสื้อขิดนะคะ ขิดสีครามลายดอกนะคะ โอเคนางแบบค่ะ
นางแบบอืด
นางแบบจะไปก่อนค่ะ เขารีบไปก่อนก็เป็น <laughs> เขาเป็นเจ้าของวัดแล้วค่ะ เราไปกลางคืนก็ไปสวด เมื่อคืนก็ไปฟังสวดแล้วไปสวดมนต์ด้วยนะคะกลับมาก็ดึกแล้ว อย่างน้องก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ สีแดงนะคะ แต่พี่สาวก็ชอบสีขาวมากก็ใส่เมื่อวานเขาก็ใส่สีขาวนะคะ เสื้อสีขาวถัก อ่า ถักลายพัดแล้วก็ผ้าถุงสีขาวนะคะ ของคุณสุวันนี้ใส่ไหมนะคะ ใส่ไหมแท้นะคะ วันนี้ใส่ไหมติด ตีน ตีนจกขอโทษนะคะ นะคะ ติด ติดตีนนะคะ เป็นไหมเส้นเล็กนะคะ ก็สบายสีแดงนะคะ แล้วก็ถ้าคนอีสานก็เวลามีบุญมีงานก็ใส่สบายกัน เพื่ออะไรคะ เพื่อความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขีดสีแดงนะคะ แล้วก็เรียบร้อย เรียบร้อย แต่งหน้าแต่เช้าไปเช้าซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปก่อนละ วัดไม่ไกลนะคะ วัดไม่ไกลนะคะ ส่วนคุณพูนศรีที่เป็นญาติธรรมคุณสุหรือ เอฟ ซี คุณสุหรือกัน กัลยาณมิตรคุณสุที่ดีก็พักที่โรงแรมแถวหน้าบ้านนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปรับเลยนะคะส่วนโรงทานเต็มรถแล้วค่ะ <laughs> เต็มท้ายรถเลยนะคุณสุไปไปเมื่อวานมีเรื่องเล่าให้ฟังก็ไปกับคุณคุณศรีนะคะ ไปซื้ออ่า ซื้อขนมไปซื้อขนมนะคะ ซื้อขนมเสร็จ คนที่ขายเป็นผู้ชายหนุ่มๆเลยนะคะหนุ่มๆนะ คือเขารู้เขาสุไปซื้อสองสามครั้งเพื่อไปทำโรงทานนะคะเขาก็รู้อยู่แล้ว คุณสุก็ยืนกับคุณบุญศรีนะคะคนเดินไปมาเขาอุ้ยเขาพูดได้ไงก็เขาสวยจังเลยอ่ะสวยจังเลย เดินไปเนี่ยโอ้คนนี้สวยจังเลยเขายิ้มใหญ่แล้วคือเราแต่งตัวก็คุณสุใส่ลูกไม้สีชมพูใช่ไหมไม่ใช่ลูกไม้เสื้อต่อดอกสีชมพูแล้วก็ผ้าถุงสีชมพูนะคะชมพูกะปิลายลำพูนยกดอกลำพูนใช่ไหมคะก็อย่างคุณบุญศรีเขาก็ใส่เสื้อที่คุณสุทำไว้คือเสื้อขิดสีเปลือกไม้ขิดสีน้ำตาลแล้วก็ผ้าถุงที่คุณสุตักคือไหมแกมฝ้ายให้โอ้โหนางใส่สวยเลย ใส่สวยคนชมนะคนชมนางทั้งตลาดเลยล่ะ แล้วก็เขาก็เดินกลับมานะคะสองคนที่เขาชมน่ะเดินกลับมาเขาบอกว่า เขาเอาตังค์มาให้ยี่สิบบาทเขาบอกว่า ร่วมทำโรงทานหน่อยดูสิ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ไปนะเขาบอกว่าวัดเขาวัดอะไรจำไม่ค่อยได้นะเขาก็พูดให้ฟังคุณสุก็เลยลงกระเป๋าแล้วก็ เอาปัจจัยร่วมกับเขาร้อยหนึ่งรู้สึกว่าขอไปต่อยอดให้สุดเขาตกใจใหญ่เลยคนนี้รู้จักกันหรือว่าเขาต่อยอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรือว่าเขาตกใจเขาก็ดีใจใหญ่ นะคะคนคนชาวบ้านชาวบ้านเขามาตลาดนะคะโอ้เขาแล้วคนอีกคนเดินมาเขาบอกว่าโอ้สวย เจ้าของร้านขายขนมส่งนะคะที่กาฬสินธุ์เขา ฝากขนมมาทำบุญกับกุศลทั้งหมดสามสี่กล่องอะเท่านี้ นะคะเขาบอกว่าแม่ครับผมฝากไว้ทำบุญด้วยโอ้ยังมีใจนะคะดูสิ ร้านมีทั้งหมดสามร้านแต่กุศลซื้อร้านเขาดูสิ พอซื้อซื้อร้านกลางแต่ร้านกลางถ้ากุศลซื้อเขาก็ฝากทำบุญโหลนึงเหมือนกันนะคะเออทุกคนก็รู้ใน background คุณสุอยู่แล้ว background คุณสุว่าคุณสุเป็นคนที่ชอบทำบุญนะเขาดูการแต่งตัวด้วยนะคะดูเทคนิคการพูดและการยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะของคุณสุมันเหมือนผูกไมตรีเขาระดับหนึ่งเขาเรียกว่ารอยยิ้มเป็นสิ่งเป็นการให้ที่อะไรคะที่ไม่ต้องลงทุนเนาะ รอยยิ้มคือการให้ที่ไม่ต้องลงทุนนะคะถ้าเราอยากให้ใครมามาคุยกับเราหรือว่าอยากมา คนคนเขามองเราออกว่าโอ้คนนี้แต่ถ้าคนมา ต้มเราหรือว่าหวังแล้วก็ถือว่าเป็นกรรมของเราไม่เป็นไรนะคะชดใช้เข้าไปนะคะถ้าการที่เราไปผูกมิตรกับคนมั่วซั่วละใช้คำมั่วซั่ว มั่วซั่วแล้วเขาอ่ะ เข้ามาเพื่อ รู้สึกก็เจอบ่อยแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรถือว่าใช้ชดใช้กรรมเข้าไปในชาตินี้วันนี้อากาศสิบหกองศาสิบเจ็ดองศาหนาวมาก พี่สาวซิ่งมอไซค์ไปแล้วนะไปวัดแต่เช้าแล้วสุก็ไม่ได้ขัดกำไรเดี๋ยวถ้าขัดกำไรนิดนึงนะขัดเขาก็จะเงาว่าเอา ยาสีฟันใส่แป้งนะคะขัดขัดขัดนะคะ อ่านะน่าจะมีเวลาเพราะเดี๋ยวไปรับคุณพุนศรีที่โรงแรมแล้วออกไปเลยคุณศรีเขาก็เตรียมขนมมาด้วยเลยก็คงจะซื้อตรงบกสนะคะเห็นซื้อเหมาเข้ามาเยอะแบบว่าเตรียมของตัวเองด้วยนะคะ อ่าเพื่อนๆได้บุญนะคะเดี๋ยวคุณสุทอดกลับมาพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เช้าโมทนาบุญทันทีเขาเรียกว่าบุญสำเร็จแต่บุญสำเร็จเนี่ยบุญสำเร็จบุญได้ตั้งแต่ตอนไหนเจตนาที่คิดอยากกระทำนะคะเจตนาที่คิดอยากกระทำยังไม่ทำได้แล้วนะคะตื่นนอนขึ้นมาอู้อยากจะทำนี่บุญเกิดแล้วนะแสงริบหรี่ขึ้นละแสงขึ้นมาแต่ยังไม่มีกลิ่นหอมนะ <laughs> นะนะคะเสร็จแล้ว โอนมาให้คุณสุนะคะได้ตอนโอนแหละนะคะอันนั้นก็เรียกว่าการกระทำเกิดขึ้นนะคะการกระทำเกิดขึ้นเสร็จคุณสุเสียปุ๊บได้ไหมคะได้อีกนะคะ เสร็จแล้วคุณสุไปถวาย ได้พรกับเขามา บุญสำเร็จนะคะเรียกบุญสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมหากุศลนะคะ กฐินนี่ได้อะไรคะคุณสุพูดไว้จำได้อยู่เนาะ ห้าข้อจำได้บ้าง เนาะต้องอ่านใช่ไหมเออมา มาพูด เราพูดเรื่องบุญเกินก่อนแล้วจะได้สดใสสดชื่นในความสุขเนาะคุณสุจะก็มีความสุขนะคะมีความสุขอ่ะมาคุณสุพูดเรื่องชุดคุณสุแล้วมาพูดชุดเรื่องนางนะคะตามธรรมเนียมของคุณสุเนาะวันนี้คุณสุใส่ก็คือไซส์ L นะคะไซส์ L แขนตัดแขนตัดอ่าตัดแล้วก็ต่อแขนส่วนมากคนที่ตัวสั้นหน่อยแขนสั้นหน่อยเขาก็จะตัดแขนนะคะค่าตัดนะคะค่าตัดแขนสามสิบบาทนะคะแล้วก็พวงชมพูเขาก็จะยาวนะคะถ้าถ้าทำพวงชมพูเลยแขนเขายาวแล้วมันจะยาวไป อันนี้เขาจะพอดีกับศอกพอดีนะคะก็จะผิวๆสวยนะคะนะ แต่ถ้าต่อแขนเพิ่มอีกนะห้าสิบบาทสองชั้น ปกติพวงชมพูก็แพงอยู่แล้วเนาะสองร้อยห้าสิบใช่ไหมเออโอเคถ้าว่าถักปกติก็เท่าไหร่คะสองร้อยใช่ไหมถ้าเป็นพวงชมพูเขา สิบรอบเนาะแขน เขาก็ต้องเพิ่มขึ้นมาห้าสิบบาทนะคะส่วนตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นลายดอกมะลินะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อกสี่สิบสี่หรือสี่สิบสามนะสี่สิบสองก็ใส่ได้สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่นะคะใส่ได้สบายสบายนะถ้าสี่สิบสองก็ใส่หลวมๆฉิวๆนะสี่สิบสามพอดีเปี้ยสี่สิบสี่ก็เข้ารูปเลย นะคะตัวนี้เป็นดอกมะลินะคะฝรั่งทำเกิดคือคุณสุนี่แหละสั่งงานพี่สาวเกิดนะคะพี่สาวคุณสุถักดอกมะลินะคะใครจะใส่ไปวัดนะคะตัวนี้ปกติเสื้อสองร้อยแปดสิบค่าถักสองร้อยนะคะนะคะเป็นเท่าไหร่คะ สี่ร้อยแปดสิบคุณสุขายแค่เท่าไหร่คะ สี่ร้อยห้าสิบบาทลดทันทีสามสิบบาทเพราะว่าทำผิด ไปสั่งเบิ้ลนะ นะคะไปสาวทำเบิ้ลหน่อยนะคะโอเคถ้าใครจะรับก็รับนะคะไว้ไปใส่ไปใส่บาตรใส่อะไรเหมือนคุณสุใส่ก็โอเคนะคะไม่ใช่ว่าของถูกแล้วใส่ไม่สวยนะคะใส่สวยเหมือนกันนะคะนะอันนี้ร้านมงคลระดับที่ว่ามีเงินสองสามร้อยล้านก็ยังต้องมาใส่ ใส่ขิดใส่ถักดอกอ่าอะไรนะดอกมะลิ เขาสั่งไซส์ L ไปส่งเขาเมื่อวานนะคะไปส่งที่ร้านเลยนะคะร้านมงคลร้านมงคลการช่างเขาจะเป็นเจ้าภาพไม่ว่างานอะไรขึ้นป้ายเขาเลย เป็นงานนะเขาจะเป็นคนที่แสวงบุญพ่อแม่เขาทำไว้พ่อแม่เขาเสียนะสุก็รู้ตั้งแต่พ่อแม่เขาเพราะสุเป็นน้องน้องเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของลูกหลานมงคลนะคะคืออรุณเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันก็เลยรู้จักเขาแบบหนึ่งอันนี้มันเป็นรุ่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 นหลานเขาแล้วรุ่น รุ่นสะใภ้เขาทำแนวนะคะตกทอดกันไปเนาะถ้าใครมากาฬสินธุ์ก็รู้จักร้านมงคลติดกับปั๊มปตทแล้วนะคะเขาก็มาอุดหนุนคุณสุไปสามตัว สามตัวเขาคงชอบระดับหนึ่ง จะบอกว่าเขาใส่ขิดสีแดงเขาบอกว่าลองลองถักดอกมะลิก่อนก็ได้ดอกมะลิไปตัวหนึ่งแล้วก็ลายพัดลายพัดไปตัวหนึ่งพัดซ้อนไปตัวหนึ่ง เขาจะใส่ไปนะคะ สีขาวน่าจะเขาเขาเห็น เขาเห็นแม่ออกวัดใต้สายคุณสุวันนี้ไม่ได้ไปวัดใต้ฝากต้นใหญ่บุญน้อยไปเรียบร้อยนะคะบุญสำเร็จแต่ทำลงทานไปทำไม่ได้เพราะว่ามันแยกไม่ได้คุณสุก็เลยซื้อที่นี่เยอะหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้คุณสุซื้อของไปเป็นบริวารอ่า อ่า กฐินเรียบร้อยนะคะก็ เรียบร้อยนะคะซื้อฟักทองนะคะฟักทองนะคะสองถุงนะถุงละสามลูกใหญ่ๆแล้วก็ มะละกอมะละกอนี่ซื้อข้าวครัวเลยนะคะซื้อข้าวครัวใครทานก็เป็นมะละกอสุดแล้วสองถุงใหญ่ๆเหมือนกันนะคะถุงนึงมียี่สิบลูกยี่สิบสามสิบลูกนะคะลูกเท่ากันหมดเลยนะคะเวลาเขาปอกเขาจะเอาลูกพอดีเวลาสับมันจะพอดีและที่สำคัญจับมันจะพอดีคือค่ะมันมันจะไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะคนขายเขาจะรู้นะคะ แล้วก็กล้วยเคียแล้วก็กล้วยที่ไปห่อข้าวต้มกล้วยที่ไปห่อข้าวต้มก็คือกล้วยที่สุกนะคะห้าหกหวีนะคะร้อยยี่สิบบาทห้าหวีแล้วก็เคียนะเคียละร้อยยี่สิบซื้อไปเป็นบริวารของงานกฐินก็คือเราได้ทั้งโรงครัวของวัดนะคะได้ทั้งโรงทานนะคะคือไปให้ไปให้ทานคือการจาคะนะคะแล้วก็ได้ทั้งต้นเงินนะคะใครไหนทำกับคุณสุก็คือได้เต็มร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ถวายเสร็จก็คือเต็มร้อยของบุญแล้วนะคะโอเคจะเป็นผู้อะไรคะ เป็นผู้มั่งมีนะคะเป็นแล้วเป็นผู้ที่อะไรคะ องค์งามนะคะเป็นผู้งามใครถวายกฐินก็ ก็จะเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่รูปงามนะคะรูปงามเนาะ <laughs> โลกสมส่วนงดงามอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่ได้หลายอย่างอยู่เนาะถ้าใครจำได้ก็บอกคุณสุนะตอนนั้นคุณสุอ่านนะคะโอเคมาขายหน่อยนะคะต้องว่าคุณสุต้องไปแล้วเนาะโอเค เรามาพูดผ้าถุงที่ใส่ให้หุ่นเนาะ ผ้าถุงที่ใส่ให้หุ่นนะคะ ผ้าถุงที่ใส่ให้หุ่นก็คือวันนี้มาด้วยน้ำไหลขิดนะคะไหมแกมฝ้ายฝ้ายแกมไหมน้ำไหลขิดนะคะโอเคนะคะ ไหมแกมฝ้ายฝ้ายแกมไหมน้ำน้ำไหลขิดนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการทอดกฐินนะคะวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเดี๋ยวว่ากันนะที่สุดท้ายคุณสุว่าคุณสุจะไปวัดไหนนะคะ ถ้าปัจจัยเหลือก็ไปต่อแล้วเรานะ <laughs> พูดเรื่องขายผ้าถุงนะคะวันนี้คุณสุว่าด้วย ด้วย อ่า ไหมแจมฝ้ายฝ้ายแจมไหมนะคะไฟไหมแจมฝ้ายฝ้ายแจมไหมนะคะวันนี้อาจจะมืดมืดหน่อยนะคะเปิดไฟดีไหมคะ <laughs> โอ้ไม่ต้องเนาะโอเค อ่าอันนี้เป็นสีเลือด อันนี้เลือดนก อันนี้สีเลือดหมูนะคะช้ำลงมาหน่อยนะคะช้ำลงมาหน่อยนะโอเคก็คุณสุก็ เนี่ยนะคะคุณสุขยับนิดนึงเพื่อความสว่างเพราะว่า นะคะโอเค มานะคะ ผืนแรกเลยนะคะ ไหมแจมฝ้ายฝ้ายแจมไหมน้ำไหลขิดนะคะนะตัวนี้เป็นชมชมพูกะปิหรือว่าเขาชมพูนูดนะคะชมพูหวานหวานนะคะเป็นชมพูนุดนูดชมพูหวานหวานนะคะไหมแจมฝ้ายฝ้ายแจมไหมนะคะใครจะรับค่ะวันนี้ค่ะทำบุญสิบบาทเลยนะคะคุณสุจะติดทันทีเลยติด ติดทำบุญสิบบาทนะคะทำบุญสิบบาทนะคะ อ้าย <laughs> ทำบุญสิบบาทเรียบทำนะได้บุญสิบบาทนะคะทำบุญสิบบาทแล้วก็นะแล้วก็ได้พระสงฆ์ไปด้วยนะร้อยแปดสิบบาทนะโอเค ถ้าใครซื้อไปขายบอกนะคะคุณสุจะคิดอีกราคาหนึ่งนะคะ โอเค ชมพูบานเย็นนะคะชมพูม่วงเลยนะคะชมพูอมม่วงนะคะชมพูอมม่วงชมพูบานเย็นน้ำไหลขิดนะคะน้ำไหลขิดนะไปเร็วๆหน่อยนะคะโอเคร้อยแปดสิบบาททุกผืนนะคะวันนี้ว่าด้วยร้อยแปดสิบบาทสีครามยอดฮิตสีแบบที่แดงนะคะ นะคะน้ำไหลขิดนะคะ ไหมแจมฝ้ายฝ้ายแจมไหมนะคะ โดดเด่นนะคะถ้าน้ำไหลก็คือเขาเป็นงานที่โดดเด่นนะคะถ้าหาความเรียบร้อยอย่างนะ <laughs> น้ำไหลขิดก็จะแบบนะ <laughs> คำว่าน้ำไหลก็คือนี่ค่ะเป็นน้ำไหลน้ำขิดก็คือตัวนี้ขิดก็คือลายหมอนนะคะลายหมอนขิดนะคะก็คือร้อยร้อยแปดสิบบาทนะคะคุณสุดจะเสียบ คุณสุขายได้เท่าไหร่สิบบาทคุณสุจะทำบุญเลยนะคะแปลว่าท่านได้บุญด้วยนะคะ <laughs> นะคะน้ำเงินค่ะน้ำเงินนะคะน้ำเงินนะคะน้ำไหลขิดนะคะไหลขิดนะคะ คุณสุจะเสียบเลยนะคะเสียบไปเลยนะคะ ชมพูอมม่วงค่ะนะคะ สีม่วงแล้วกันนะคะสีม่วงนะคะชมพูอมม่วงนะคะ นะคะ น้ำไหลขิดนะคะค่ะฝ้ายแจมไหมไหมแจมฝ้ายนะคะ ฟ้าน้ำทะเลค่ะนะคะ ฟ้าค่ะนะฟ้าหวานๆนะคะ ไฟขิดขึ้นมานะคะ เป็นงานทอนะคะเป็นงานทอนะคะไม่ใช่งานแบบนะคะ นะคะสีไผ่ค่ะเหลืองไผ่นะคะ ค่ะโอเค สีเทาค่ะนะคะ สีเทาเนาะสีเทานี่ก็สวยนะพูดถึง สวยนะคะ สีเทานะคะ สวยนะ <laughs> สีเทาสวยเออเห็นสีเทาแล้วก็ชอบอย่างว่านะ สีแดงในหุ่นนะคะ ขิดน้ำไหลแพร ขิดน้ำไหลแพรวากาฬสินธุ์ก็คือไหมแจมฝ้ายฝ้ายแจมไหมลายขิดน้ำไหลนะคะ นะสีแดงเลือดนกในหุ่นตัวพี่นะคะ นะ แล้วก็ นะคะ สีแดงเลือดหมูในหุ่นตัวน้องเนาะ <laughs> วันนี้ว่าด้วยแดงนะคะเพราะวันอาทิตย์เนาะ ใส่วันอาทิตย์สีแดงใส่ให้ถูกวัน <laughs> นะคะโอเคไม่อยากใส่สีครามนะไปชนกับพี่สาว <laughs> นะคะมาคุณสุมีลายใหม่แพรวานะคะแพรวากาฬสินธุ์มีลายใหม่ ลายใหม่มา ลายใหม่เลยนะคะมาดูว่าลายใหม่คุณสุเป็นยังไงนะคะนะโอเค นะคะ มาลายใหม่นะคะ แต้นมาแล้วนะคะ สุดเอ่อเรื่องนี้ด้านหัว <laughs> ด้านหัวคือสีมันจะเยอะหน่อยนะคะคุณสุขออนุญาตเอาต้นเงินหลบหน่อยนะคะเกะกะคุณสุนะคะ ยกขึ้นรถแล้วค่ะนะคะ สีครามค่ะนะคะ ลายใหม่นะคะสวยจ้ะนะคะ แพรวากาฬสินธุ์นะคะไหมจำฝ้ายฝ้ายจำไหมนะคะร้อยแปดสิบบาทนะคะ ซื้อเลยนะคะ <laughs> ได้ไหมคุณสุทำบุญสิบบาทนะคะใครซื้อคุณสุนี่เดี๋ยวคุณสุจะนับจำนวนผ้าถุงแล้วก็ติดเลยนะว่าได้กี่ร้อยนะคะสิบผืนก็ได้หนึ่งร้อยนะคะถ้าสามสิบผืนสุดได้ติดสามร้อยแน่นอนนะคะโอเคเนาะ คุณสุติดรัดไปก่อนไงก็เพื่อนเพื่อนกันยามิตรก็ช่วยซื้ออยู่แล้วนะคะคุณสุติดรัดไปก่อนสามร้อยแล้วกันนะคะเดี๋ยวติดให้ตอนนี้เลยนะคะสีแดงค่ะแดงเลือดนกค่ะ มันจะเป็นแดงหวายนะคะ เพราะว่ามันค้ำเข้ามาหน่อยนะคะ น่าจะเป็นแดงหวายนะคะผืนที่สองผืนที่สองของลายนี้นะคะเป็นลายใหม่นะคะ สวยมากเลยนะคะ สีน้ำเงินสีฟ้าค่ะสีฟ้าเนาะ นะคะ โอเค ผสมผสานกันลงตัวเชียวนะคะ โอ้สีนี้สวยมากค่ะ ชมพูกะปิค่ะนะคะ เดี๋ยวหมายของสูใช้ไฟลนนะคะไม่ใช่ตัด สวยใช่ไหมคะสีนี้สวยมากนะคะสวยตัดพอดีเปี้ยยิ่งซักยิ่งนิ่มสีไม่ตกนะคะ ผ้าแต้มนะคะสีตกนะคุณสุลองซักดูแล้วนะคะถ้าไงถ้าสีตกก็ใส่เกลือก่อนเนาะแช่เกลือก่อนเนาะแช่เกลือก่อนแล้วก็จะหายตกนะคะ โอเคไม่มีปัญหาหรอกนะคะโอ้ สีนี้สวยมากอันนี้แดงวายเมื่อกี้แดงฉ่ำนะคะเอานี่นะคะอันนี้สวยสวยสวย สดใสมากเลยนะคะ นะคะร้อยแปดสิบบาททุกผืนนะคะนะ สีเทาค่ะนะคะ สีเทาเนาะ สีเทาค่ะแล้วก็ดูสวยๆแค่ไหนเทายังแอบมีชมพูนะคะเข้มแต่แอบหวานเหมือนเขาว่าเนาะ สวยมากเลยค่ะนะคะ ไปวัดคุณสุก็ถอดดอกไม้นะคะ ปักบ่ได้นะ มันดูไม่เหมาะสมนะคะ ปักดอกไม้ไปมันดูไงก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเราไล่อะโอเคเป็นเอกลักษณ์ของคุณสุเองนะคะโอ้ลืมพูดให้ฟังเมื่อวานนี้เพื่อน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 ที่อยู่อเมซอนนะคะเขามาซื้อเสื้อซับไปใส่เสื้อถักเขานะคะมาซื้อที่บ้านนะเขาว่าเขาไปโคโบเฮาส์กลับมาเขามาซื้อนะคะมาซื้อเขาพาแฟนฝรั่งมาด้วย ฝรั่งไม่เข้าบ้านของสุเลยค่ะอยู่รั้วหน้าบ้านไปเห็นดอกชบา ตื่นเต้นใหญ่เลยฝรั่งถ่ายรูปดอกชบาใหญ่เลยถ่ายไอ้สีขาวสีแดงสีโอ้ถ่ายใหญ่เลยนะแล้วก็ถามว่านี่แล้วถามชื่อเป็นภาษาไทยว่ายังไงก็บอกว่าชบา โอ้ก็ทวนใหญ่เลยนะชบาชบาชบา ชมพูอมม่วงนะคะและสีม่วงนะคะสวยมากเลยนะคะก็ขายผ้าถุงต่อเนาะเล่าสู่กันฟังว่าเกิดอะไร เล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณสุนี่นะคะในเรื่องคนอื่นเรื่องอื่นเดี๋ยวมีปัญหาเนาะอืมสีน้ำเงินค่ะนะคะสีน้ำเงินนะ เขาบอกว่าจะเล่าอะไรก็เล่าเรื่องตัวเองนี่แหละ <laughs> ตอนเล่าเรื่องคนอื่นนะก็เล่าเรื่องที่เกิดกับตัวเองน้ำเงินดูสวยเนาะสวย สีใหม่ลายใหม่นะคะลายใหม่ล่าสุดที่ออกมาล่าสุดเลยนะคะเนาะ สียอดฮิตนะคะ แดงเม็ดมะขามนะคะ เดี๋ยวสิ นางเหมือนไหมเนี่ย โอ้โหถ้าได้ตัวนี้นะคุณสุโอ้โหเด่นกว่าเพื่อนเลย แต่ไม่เป็นไรแดงไหมก็เด่นแล้วล่ะนะคะ นะ คิดไม่ทันหรอกมันเพิ่งมาเมื่อคืน แกะกระสอบเมื่อคืนสีนี้ก็โอ้โหนางพญาอีกผืนแล้วนะคะ ชานมนะคะโอเค โอเคโอเคนะคะฝรั่งมาโอ้โหถามชื่อดอกไม้ใหญ่เลย สวยจริงๆเขาบอกว่าโอ้โห beautiful นะก็เขาก็แล้วเขาก็ถ่ายรูปทุกดอกถ่ายใกล้ๆนะ เขาจะกลับกรุงเทพไปกรุงเทพบินวันนี้แล้วนะคะ มาสามเดือนแล้วนะคะกลับประเทศเขาแล้วนะคะ เขาอุตส่าห์พามาเที่ยวบ้านโอแต่ไม่เข้าบ้านนะอยู่รั้วบ้านอยู่จนสุดต้องเดินออกมาแล้วก็ถามว่า ชื่อว่าอะไรภาษาไทยนะคะเรียกว่าชบา โอ้เขาทวนคำนะคะฝรั่งเวลาเขาได้ยินอะไรที่มันหมายเขาว่าชบาชบาเขาก็ทวนคำของเราลายใหม่ดั้งเดิมเรานะคะลายเก่าดั้ง ลายดั้งเดิมนะคะนะคะนะคะสีคำหมากนะคะลายดั้งเดิมลายดั้งเดิมเนี่ยเป็นลายที่ใส่เมื่อไหร่ก็แพรว่าทันทีใส่เมื่อไหร่เป็นกาฬสินธุ์ทันทีเลยนะคะกระทั่งคุณอะไรคะคุณพูนศรีใส่เสื้อขิดนะคะใส่ผ้าไหมแพรวาไปตลาดเขาบอกว่าคนกาฬสินธุ์งาม ที่ไหนได้สมุทรปราการมาแท้ๆบอกว่าคนกาฬสินธุ์งามจัง ถ้าเห็นใส่ไหมแพรวา สวยนึกขำคุณบุญศรียิ้มใหญ่เลยนะคะ สีกะปิค่ะกะปินุดนุดกะปินี่ชมพูอะค่ะชมพูกะปินะคะสวยมากนะคะ ใครตัดนะคะเดินไปไหนเดี๋ยวโดนทักเหมือนคุณบุญศรีว่าคนกาฬสินธุ์งามจังนะคะ โดนทักแน่นอนนะคะ เขาก็กาฬสินธุ์แต่เขาอยู่อีกบ้านหมู่บ้านเขาไม่ได้อยู่ในเมือง สีฟ้าค่ะนะ ลายดั้งเดิมของกาฬสินธุ์ลองมีบ้างนะเดี๋ยวใส่มานะคะไปงานไหนนะไปใต้เขาก็จะบอกว่าโอ้คนกาฬสินธุ์มาถึงใต้จ้ะ นะคะโอเคนะคะสีเทาอะวันนี้รู้สึกอารมณ์ดีรู้สึกจะได้ไปทำบุญ โอเคค่ะนะคะสีเทานะคะสีเทาลายดั้งเดิมเนาะนะเหมือนใหม่นะคะรุ่นนี้เหมือนไหมเดี้ยอัดผ้าเก่ามาเปี้ยนะคะคุณบุญศรีเขาเมื่อวานนี้คุณสุเปิดเครื่องนะพี่สาวมาอัดผ้าเก่ากับหลานนะคะ แมลง มันขึ้นกับแต่ ดอกไม้ มดมดดำมดดำ เขาก็นั่งดูสุบอกว่าให้มาดูพี่สาวอัดผ้ากาวเขามาดูอะฮะ นั่งดูอะซื้อเพิ่มค่ะ เพิ่มเพิ่มอีกสามผืนก็สวยจริงไรนี่ก็สวยเลยอัดผ้ากาวแล้วสวยจริงๆนะคะแต่ว่าให้นะคะ อัดผ้ากาวเพิ่มร้อยหนึ่งนะคะนะเพิ่มร้อยหนึ่งนะคะผ้ากาวถ้าเราไปซื้อเองผ้ากาวอย่างดีนะคะคือเกรดกลางว่าไม่ถึงว่าดีโดดนะคะถ้าดีเลยเม็ดเม็ดละสี่สี่สิบห้าบาทใช่ไหมเดี๋ยวถ้าอย่างกลางๆคือสามสามสิบแปดบาทใช่ไหมสามเม็ดร้อยใช่ไหม สามสิบแปดบาทนะสามเม็ดร้อยคุณต้องซื้อเท่าไหร่คะ สองเม็ดใช่ไหมสองเม็ดคุณก็หมดไปแปดเท่าไหร่คะ แปดบาททอนมาสี่ก็เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกอ่ะเจ็ดสิบหก คุณจ่ายเจ็ดสิบหกแล้วคุณมายืนรีดค่าไฟคุณไปเท่าไหร่สามสิบ ค่าแรงคุณไม่ได้เลย <laughs> ยืนรีดก็จะได้นะครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง <laughs> นะคะ ร้อนก็ร้อนเปิดพัดลมก็ไม่ได้รีดยากอีกฉีดน้ำอีกโอ้โหสารพัดนะคะซื้อเถอะนะคะร้อยเหมือนกันอ่ะคุณไม่ต้องทำนะคะ ให้คุณสุทำให้เนาะให้คุณสุทำด้วยกันนะคะโอเคค่ะ ถ้าอัดเยอะๆอัดไปขายบอกนะคะคุณสุคิดแปดสิบบาทแต่ต้องอัดเยอะๆนะคะ <laughs> อัดไปขายนะคะอัดผ้าถุงไปขายนะคะนะจะได้มีทางเลือกว่ามีทั้งอัดกับไม่อัดนะคะเพิ่มเงินกันคุณก็คุณสุก็จะลดให้แปดสิบบาทนะคะ ชานมค่ะ <laughs> นะคะลายดั้งเดิมไม่ต้องพูดเยอะนะคะไม่ต้องบรรยายแล้วนะคะเขาสวยจริงๆนะคะชานมยิ่งเหมือนไหมเดี้ยตัดออกมาเหมือนไหมเดี้ยนะคะออกงานได้เลยนะคะออกงานได้เลยนะคะรับรองลายนี้ไม่ไม่ผิดหวังนะพี่สาวคุณสุใส่แล้วใส่อีกนะคะผืนนี้นะคะพี่สาวใส่ เมื่อวานใส่แล้วนะคะสีขามนะคะชอบสีขามนะคะสีขามนะคะนะสีผู้สูงวัยเราดูสง่างามแล้วก็วันนี้พี่สาวก็มายืมสบายไปสบายสีขาม ยืมสบายนะ <laughs> ขนาดขนาดไปเป็นก้นขวด <laughs> วิ่งหน้าวิ่งหลังยังมาจะสบายเห็นน้องสบายก็สบายตามสีชมพูค่ะ สีแบบคุณสุตัดนะคะวันนี้สุไม่ได้ใส่ชมพูใช่ว่านะคะเพราะอะไรเพราะสุใส่ขีดสีแดงเนาะเป็นเพื่อนคุณขุนศรีเดี๋ยวคุณขุนศรีก็ไปรับคุณศรีก็ไปเลยนะคะโรงแรมอยู่ใกล้ใครมายินดีต้อนรับนะคะจองแรมไว้ให้ <laughs> โรงแรมก็ถ้าชั้นสองเดินอีกเดินบันไดไม่กี่ก้าวนะคะชั้นสองเดินบันไดไม่กี่ก้าวก็สามร้อยห้าสิบบาทถ้าชั้นหนึ่งเลยสี่ร้อยนะคะสบายเลยมีเตียงมีตู้มีตู้เย็นมีทีวีมีโต๊ะนั่ง <laughs> มีครบเซตเลยนะคะ ชมพูนะคะ ชมพูม่วงนะสีม่วงแล้วกันนะสีสุดท้ายนะคะนะ ยินดีต้อนรับ แล้วก็คุณสุจะเอาบุญมาฝากนะคะเอาบุญมาฝากเราไปทำบุญกันนะคะนะไปทำบุญกันเนาะไปทำโรงทานกันนะคะเนาะโอเคนะคะธรรมารักษานะคะเตรียมรับบุญได้เลยบุญสำเร็จแน่นอนนะคะขออนุโมทนากับกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะแล้วคุณสุก็เป็นสะพานนะคะถ้ามีบุญอะไรคุณสุก็จะบอกเรื่อยๆเนาะแต่เขาคุณสุก็ต้องมีอะไรคะจาคะระดับหนึ่งอะความตนีต้องลดลงต้องใกล้เคียงกันเนาะโอเคค่ะธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ